สวัสดีครับ FC ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงเหล็ก ได้มาดู ที่เขา งานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับ พอดีก็เจ็บคอเพิ่งจะหายนะครับ ก็เผอิญ ได้บัตรมาจากคุณพี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีคุณพี่เขาก็ ให้บัตรมานะครับ เข้ามาชมในงาน นะครับ คุณพี่เขาอยู่
จังหวัดอุบลครับ
บนนะครับ พี่เขาอยู่บนครับเขาเป็นข้าราชการ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พอดี ผมเป็นผู้โชคดีที่ได้บัตร VIP เขาให้ผู้ติดตามมาสองที่ พอดีผมก็มาถึงนะครับเพราะเพิ่งได้รับการแจ้งบอกว่าผมเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ไม่มีผู้ติดตามมาเพราะผมมาธุระที่กรุงเทพก็เห็นพี่พันพาพอดีอยากเข้าไปดู ก็เลยหาคนที่อยากเข้าไปร่วมพอดีเป็นโชคดีครับ ก็เลยมองเห็นว่า ผู้ที่มานี่ก็เป็น FC ของ
ไรอัน
ของไรอันด้วยนะครับ
ทีแรกเป็น FC ของอุ๋งอิง
พอดีผมก็เป็น FC อุ๋งอิ๋งนะครับ ก็แวะมาก็รู้จักกันก็เลย
ทักทายกันก็รู้จักกันก็เลยพี่เขาก็เลย
ใช่ครับ
หยิบยื่นน้ำใจให้บัตร
ครับครับ ครับ
เลยเข้ามาได้ครับ
คือวันนี้ก็จะมีเชียร์ทุกท่านครับศิลปินทุกท่านเลยครับ ทุกสาขานะครับ วันนี้ครับให้กำลังใจทุกสาขาครับ
ครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณ พี่เขาอย่างสูงนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีบัตรมีตั๋วเราก็คงจะได้อยู่ข้างนอกนะครับ คงจะได้อยู่ข้างนอกตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะให้ นะครับรอเข้างานกันนะครับ แล้วก็เวที เนี่ยนั่นนะครับ เวทีนะครับ เดี๋ยว เราก็ได้บัตรได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราก็รอเขาจัดคิวให้เราเข้าไปในงานนะครับ เข้าไปในงาน ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เขาเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ว่าหยิบยื่นบัตรให้นะครับ ก็ ข้างหลังเรานี่ก็คืองานที่เขาจัดครับ เวทีอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ดูว่าใครจะได้รางวัลนะครับ เพียงแต่ ลุงเล็กจะมาเป็นกำลังใจให้กับ น้องไลอันแล้วก็น้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ นี่นะครับเวที นะครับเวทีก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เขา เวทีอยู่ด้านในนั่นนะครับเดี๋ยวเราก็ไปนะครับ พอดีคุณพี่เขา ให้บัตรมานะครับคุณพี่เขาให้บัตรมาเขาเป็นข้าราชการที่อยู่ อุบล แล้วก็มา ธุระที่กรุงเทพแล้วก็จะกลับพรุ่งนี้วันนี้เขาได้บัตรมา2 ใบ นะครับก็พอดีผมไปทักพี่เขา แล้วก็บังเอิญ ก็คุยกันถูกคอพี่เขาก็หยิบยื่นบัตรให้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ สิทธิพิเศษสำหรับผู้มาเข้าร่วมงานนะครับในบัตรที่เขาเขียนไว้คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่21ครับ นะครับชั้น7ไอคอนสยามนะครับวันที่14นะครับวันที่14ของผมก็หมายเลข FF14 นะครับ FF14 ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็หยุดไป 2-3 วันมันเจ็บคอไม่อยากจะพูดไม่อยากจะอะไรเลยนะครับเผอิญคล่องชั่วแล้วรอบวันนี้ฝนตกอีก แต่ก็หยุดเม็ดแล้วครับหยุดเม็ดแล้วครับตอนนี้เราก็ กำลังจะ เข้าไปในงานนะครับเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับว่า แม่ FC ของน้องเขามามากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ลองดูเดี๋ยวเราค่อยไปทักไปทาย นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทักไปทายเขา นะครับเผอิญ ก็ยังไม่ได้เข้าไปทักไปทายเลยว่าจะมามากมาน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องเขามาเป็นกำลังใจให้น้องเขา นะครับว่า มาลุ้นคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่21นะครับ เราก็มาลุ้น ก็ทักทายแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ลองดู <coughs> บัตรดูตั๋วก่อนแล้วว่าจะเข้าไปทักไปทาย FC ของ แม่ๆว่าจะมากี่คน นะครับคนที่เราจะรู้จักมั่ง นะครับคนที่เราพอจะรู้จักเดี๋ยวเราค่อยไปทัก ไปทายกันนะครับต้องมีบัตรนะครับต้องมีบัตรถึงเข้าข้างในไอ้คนไม่มีบัตรจะ เข้ายังไงผมก็ยังไม่ทราบครับไม่ได้ถามรายละเอียด แต่บังเอิญ พี่เขาใจดีเขาเป็นข้าราชการ นะครับเขาก็ อนุเคราะห์ลุงเหล็กนะครับอนุเคราะห์ลุงเหล็กและให้มา ได้เข้ามาดูนะครับได้เข้ามาดูก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ โอเคนะครับ โน่นนะครับ ที่เขารอคิวกันนะครับ เราต้องมีบัตรอย่างนี้นะครับ ถึงจะเข้าได้ครับ ก็ตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ